วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถ Isuzu All New กันครับ ขณะนี้เวลาตีห้าแล้วนะครับ พวกเรายังไม่หลับไม่นอนนะครับ นั่งทำอุปกรณ์กันทั้งคืนเลยครับ ลำนี้เราเสริมแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปข้างละ สาม แผ่น คือลูกค้าตั้งโจทย์ให้เราว่าอยากให้แหนบรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเขาใช้รถในตอนนี้เนี่ยมีอาการนั่งเพลาเขาจึงถอดลูกยางนั่งเพลาออกนะครับ เราก็ทำการเสริมแหนบเข้าไปใหม่ เป็นแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สาม แผ่น แล้วก็ใช้ของเดิมตัดซ้อนเข้าไปอีกนะครับ ก็คือเป็นอีก สี่ แผ่น เพื่อจะรับน้ำหนักได้ระดับ สี่ถึงห้า ตันได้นะครับ ลำนี้เขาใส่ตรงเตงบูทเหล็กแบบอัดจระบีได้นะครับ มีแหนบสองงอมาแล้ว เปลี่ยนลูกยางรองแหนบให้ใหม่ ใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดด้วยนะครับ ใช้เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดใส่เข้าไป นี่ฮะ ลูกหน้า ลูกยางด้านหน้าก็จะเป็นลูกบางนะครับ ลำนี้เราถอดล้างอัดจระบีให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราดูตั้งเบรกมือให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้า อ่าบอกมาว่าตั้งเบรกมือให้ด้วยนะครับ ชุดแหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ สวยงาม นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า เมื่อคืนก็กลับกันดึกครับ เอ้ยไม่ได้ดึกครับ สว่างครับ วันนี้โดนทำโทษครับ ต้องทำโออีกครับ งานเข้าแล้วฮะ งานนี้ ต้องมีคนหนีไปบวชแน่นอน นี่ฮะ ก็เป็นรถทรงเดิมนะครับ ด้านหน้าก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นนิดหน่อย ด้านหลังเราก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นให้นิดหน่อยเช่นเดียวกัน เพื่อจะให้แหนบเขารับน้ำหนักได้มากถึง ห้า ตัน ไม่อยากจะให้นั่งเพลานะครับ ถ้าลูกค้าเอากลับไปใช้แล้ว ถ้าไม่นั่งเพลาก็ใส่ลูกยางได้นะครับ ใส่ลูกยางแล้วก็ตัดลูกยางรองแหนบสักหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ ก็จะไม่นั่งเพลาแล้วนะฮะ ประมาณนั้น นี่ครับ ช่วงล่างสวยๆ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหัวแหนบเราก็ทำการดัดนิดนึง นะฮะ ดัดขึ้นนิดหน่อย นี่ก็เป็นชิ้นส่วนแหนบที่เหลือนะครับ ก็คือเราดึงของเดิมเขาเนี่ยออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นนะครับ ก็ไม่อยากจะใส่ไปเยอะเพราะว่าเต้าแหนบมันจะต่ำจนเกินไปใช้รถก็จะลำบากนะครับ แหนบ สิบสอง มิลนะฮะ ต่อหนึ่งแผ่นของเขาเนี่ยเขาก็จะรับน้ำหนักได้น้อย ดังนั้นเราจะเติมแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปดีกว่านะครับ ให้ดูแหนบทางด้านหน้านะครับ แหนบทางด้านหน้าเราก็จะดัดโค้งขึ้นให้ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย จะดัดตั้งแต่ตรงนี้มาขึ้นให้โค้งนะครับ ก็จะมารับน้ำหนักได้ไวขึ้น ก็คือต้องทำใจนะ อาจจะเรื่องรถเบาก็อาจจะมีความกระด้างนิดหน่อย เนื่องจากแหนบใกล้ชิดกัน แต่ว่าเราจะแก้ปัญหาให้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องแหนบต่ำนะฮะ แหนบเยอะเกินก็ต่ำนะฮะ เต้าแหนบก็จะต่ำอะไรประมาณนี้ แล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้น้อยนะครับ ดังนั้นเราจัดแหนบทรงนี้ให้ก็คือ ไม่อยากให้หัวแหนบต่ำด้วย ไม่อยากให้แหนบต่ำด้วย แล้วก็ทำการ ดัดโค้งขึ้นให้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ จัดแหนบให้สวย ไม่ให้มีเปิดนะครับ โอเค สวยงามมาก เดี๋ยวเราใส่ล้อก็เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับ ลูกค้ากลับบ้านสว่างนะครับ วันนี้ฮะ วิ่งกลับไปก็วิ่งกลับไปถึงบ้านก็ อะไรนะ ตักบาตรได้เลยนะครับ พระเดินตักบาตรได้เลยตอนเช้า โอเคก็จัดให้ครับนะฮะลูกค้ามาจากลาดกระบัง น่าจะมาจากลาดกระบังนะครับ ก็ไกลอยู่เนาะ มาแล้วก็พอดีวันนี้เรามีการผิดพลาดนิดนึงในการทำรถก็ทำเวลานานไปนิดนึงกินเวลา ของคันนี้ไปนานไปหน่อยนะครับ เราก็ไม่เป็นไรไหนๆลูกค้ามาแล้วก็ต้องอยากจะจัดให้เต็มสูบเพราะว่าลูกค้าบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้มาทำใหม่ก็ได้ แต่ไหนๆก็มาแล้วครับไม่อยากให้เสียค่าน้ำมันไปมาอีกนะครับ มาแล้วก็จัดให้เลยนะครับ ทำจัดให้เลย ว้าวโอ้โหดึงน็อตขนาดนี้ต้องทำอีกสักคันนะมั่ง อืมอ่ะจัดไปครับ เดี๋ยวเราใส่ล้อเสร็จแล้วก็เตรียม ตั้งเรื่องเบรกมือนะครับ เบรกมือเขาสูงเกินแล้วก็ดึงไม่ค่อยอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เราดูแลให้ครับ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับแหนบของเดิมของเขานี่ฮะก็เดี๋ยวนำกลับไปด้วย แล้วก็ ของเดิมของเขาเนี่ย แหนบเขาเยอะมากแล้วก็ต่ำมากด้วยนะครับ ซึ่งรับไม่ได้ถึงห้าตันนะฮะจะมีอาการนั่งเพลาลูกค้าก็เลยถอดลูกยางนะครับ ถอดลูกยางออก แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูคลิปของผมนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าดูคลิปของผมนะครับ ถ้าแหนบมันรับไม่ได้ถึงห้าตันเนี่ยนะครับ นะก็ไม่ต้องใส่ลูกยาง แต่ผมคิดว่าระดับนี้น่าจะไหวครับนะฮะระดับนี้ก็น่าจะไหวถึงห้าตัน ถ้ามันไหวนะครับ ลูกค้าเอาลูกยางใส่นะครับ เอาลูกยางใส่เสร็จปุ๊บลูกค้าก็ตัดลูกยางสักประมาณหนึ่งนิ้วได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันนั่งเพลาเพื่อให้มันมีช่วงยืดหยุ่น เพราะว่า สองพันยี่สิบ ของเขาเนี่ยช่วงล่างของเขาเนี่ยคือเขาจะมีลูกยางที่ค่อนข้างโอ้โหยาวมากไม่รู้จะทำมาอะไรเวอร์วังขนาดนั้น ต้องมานั่งตัดกันอีกนะครับ ลูกค้าไม่ได้เอาลูกยางมาให้เราตัดเนาะ เขาไม่มีลูกยางมาให้เราตัด ถ้ามีลูกยางเราจะตัดให้นะครับ แล้วก็ใช้มีดเฉือนเลยก็ได้ครับ ใช้มีดเฉือนออก ลูกยางที่ผมพูดถึงก็คือลูกยางนั่งเพลาตรงนี้นะครับ ก็ใส่ได้นะ แหนบระดับนี้คิดว่าห้าตันเอาอยู่แน่นอนนะครับ ใส่ลูกยางนั่งเพลาไปแล้วก็ตัดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ หรือว่าตัดก่อนที่จะใส่ก็ได้นะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ลำนี้เป็นสองพันยี่สิบเครื่อง สามพัน นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้า ที่อยู่ลาดกระบังด้วยนะฮะ วันนี้ก็น่าจะกลับเช้าเลยครับ ออกจากอู่ก็พอดีไก่ขันเอกอีกเอกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรานอนกันวันละชั่วโมงเองครับ แต่พรุ่งนี้เราก็ลุยงานกันต่อครับ มีงานเต็มอู่ฮะตอนนี้ <laughs> งานเยอะมากนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนอู่ปริชาติเพลาลอยมาด้วยดีตลอดนะครับ ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะลูกค้านี่แหละครับนะฮะไว้เนื้อเชื่อใจให้เราปรับแต่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำช่วงล่างนะครับ อุปกรณ์ก็เยอะเต็มอู่แล้วครับตอนนี้มีหอยอยู่สามตัว ก็คือ เหมือนอย่างที่ผมวาดฝันไว้เลยว่าหอยจะต้องมีหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นนะครับคันนี้ก็รอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบ ประกอบอีกสองชั่วโมงแต่ไม่รู้ช่างจะตื่นไหวหรือเปล่าครับพรุ่งนี้ แล้วว่าคงจะต้องไปเรียกครับ ลำนี้ประกอบสองชั่วโมงครับพรุ่งนี้ฮะก็ส่งงานต่อนะฮะลำนี้เขา เผาเขาเยินเผาเขาบวมนะครับ ก็คือต้องนำเพลาขึ้นเอาไป เอ่อทำการดัดใหม่ดิ่งใหม่แล้วก็กลึงเกลียวใหม่นะครับพอกเกลียวใหม่แล้วก็กลึงเกลียวใหม่เลย ก็ประกอบไม่เกินสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็เสร็จครับพรุ่งนี้ก็ส่งงานได้ลำนี้นะครับ ก็นี่ครับ <laughs> เครื่องมือก็เริ่มถอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็เริ่มเตรียมพร้อมให้กับลูกค้านะครับเครื่องนี้ก็ ถอยมายังไม่ได้เปิดซิงใครเลยก็เอานะฮะให้ช่างเขาลองฝีมือกันดูงัดยาง งัดกันไปงัดกันมาดู นี่ขาดหมดแล้วครับ เอ๊สงสัยต้องเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมแล้วมั้งเนี่ยฮะ เอาไว้นั่งดูกันดีกว่าไม่ใช่อันนี้ยางมันเก่านะครับยางมันเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงัดยากแล้วมันจะฉีกง่ายนะครับยางตั้งแต่ปีสิบเอ็ดอ่ะคุณคิดเอาแล้วกันว่าในสองพันปีสิบเอ็ดอ่ะ <laughs> นี่ยางมันกี่ปีแล้ว <laughs> มันงัดไม่ได้ครับมันขึ้นสนิม โอเควันนี้ก็ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยของเราด้วยนะครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ ได้แหนบนะฮะหรือว่าอยากจะวางเพลาลอยอะไรต่างๆนานาก็ทักทายมาหาเราได้นะครับ